สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่ TO PAINTS เรารู้ดีว่าทุกหยดสีมีความหมายมากกว่าความสวยงาม โดยเฉพาะสีสำหรับเรือที่ต้องเผชิญกับทะเลจริง ความร้อนจริง และแรงสั่นสะเทือนจริง ใต้ท้องเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์ มีห้องหนึ่งที่ช่างทุกคนรู้ดีว่ามันคือหัวใจของเรือ ห้องเครื่อง ที่ทำงานไม่หยุด 24 ชั่วโมงต่อวัน อุณหภูมิในนั้นอาจสูงเกิน 50 องศา เหล็กทุกชิ้นถูกห่อด้วยไอเค็ม ไอน้ำมัน และแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์มหึมา และนั่นคือเหตุผลที่วันนี้เรามาใช้ Umeguard HS สีรองพื้นอีพ็อกซี่เกรดอุตสาหกรรมจาก TO PAINTS ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องเหล็กในสภาพสุดขั้วแบบนี้ Umeguard HS ให้ฟิล์มสีหนาแน่น ยึดเกาะแน่น ป้องกันสนิมได้ยาวนาน ทนความร้อนสูง ทนสารเคมี ทนน้ำทะเล เหมาะทั้งห้องเครื่อง โครงสร้างเหล็ก และพื้นที่โลหะทุกส่วนของเรือ ในห้องเครื่องไม่มีที่ว่างให้ความผิดพลาด เพราะถ้าเหล็กพัง เรือทั้งลำก็หยุด อย่ารอให้สนิมกัดกินหัวใจของเรือคุณ เลือก Umeguard HS จาก TO PAINTS โตไปด้วยกัน ง่าย สบาย คุ้ม